ก่อนออกจากห้องเย็นครับรปภ.ก็ต้องตรวจบัตร ตรวจซีลก่อนครับผม ต้องให้รปภ.ตรวจครับผม แลกบัตรแลกอะไรกันครับแล้วก็ออกเดินทางครับผม เอาละครับตอนนี้โหลดสินค้าเสร็จแล้วครับผม กำลังเดินหน้าปิดตู้แล้วครับ เดินแอร์เรียบร้อยเดินแอร์พร้อม พร้อมเดินแอร์ ปิดตู้เสร็จก็อุณหภูมิในตู้ ต้องเดินให้ลบ18องศาครับผม ถึงจะเดินทางไปได้ครับ นะครับตอนนี้พี่เขาก็ปิดตู้แล้วครับ ถ่ายรูปปิดตู้เรียบร้อยแล้วก็ล็อกซีลนะครับ แล้วก็เดินทาง สายยาวสระบุรี ชั่งหนักว่าพี่คิดชั่งหนักเปล่า
ไม่ช่างเสีย
ถ้าชั่งเสียไม่ต้องชั่งใช่ไหม
ครับ
อ๋อถ่ายรูปซีลนะครับ ตอนนี้ก็เดินอุณหภูมิอยู่ครับ ต้องทำอุณหภูมิในตู้ให้ได้ลบ18องศาครับผม เขาถึงจะให้เอกสารเราแล้วก็ ปล่อยเดินทางได้ครับผม ตอนนี้ลูกพี่เขาก็กำลังเซ็นเอกสารอยู่นะครับ เซ็นชื่อจริงนะพี่นะ เดี๋ยวเซ็นชื่อปลอม อะไรนะครับ ผมรู้สึกดูจากสีหน้าคุณทั้งสองแล้วผมว่าน่าจะเหนื่อยนะครับนะ นี่เหนื่อยกับการรอคอยใช่ไหมครับ โอ้อันนี้ก็เหนื่อยกับการรอคอยเหมือนกัน เลยคิดถึงเมียครับ เหนื่อยการรอคอยแล้วก็เบื่อหน่ายกับเถ้าแก่ด้วยครับ เขาพูดมานะครับ อ้าวเดินหน้าเลยลูกพี่ หน้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เดินทางเลย ไปแล้วครับไปแล้ว ยาวเลยลูกพี่ยาวไปเลย ยาวไปยาวไป ไปแล้วครับ ขอให้โชคดีครับผมเดินทางปลอดภัยครับ